ปราสาทยายเหงาจังหวัดสุรินทร์มีแผนผังประกอบด้วยปราสาทสามองค์ โดยองค์ด้านทิศใต้ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุด ด้านหน้าปราสาทก่อเป็นซุ้มยื่นออกมา ผังอาคารย่อมุมไม้สิบสอง สร้างลดหลั่นซ้อนชั้นขึ้นไปถึงส่วนหลังคา ชั้นหลังคาตรงกลางและมุมในแต่ละชั้น เคยประดับด้วยบันแถลง รูปพระยมทรงกระบือ และกลีบขนุนแกะสลักรูปฤาษียืนถือกระบอง ภายหลังการบูรณปฏิสังขรณ์ สถาปัตยกรรมส่วนหลังคาเปลี่ยนไป ชิ้นส่วนโบราณวัตถุต่างๆ ถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาไว้ หน้าบันทิศตะวันตก แกะสลักอิฐเป็นลักษณะซุ้มโค้งเข้าโค้งออก คล้ายซุ้มเรือนแก้ว บริเวณปลายกรอบหน้าบันเป็นลายมกรคายนาคห้าเศียร มีแผงประดับตกแต่งลวดลายอยู่เหนือเศียรนาค เชื่อมต่อเป็นแผ่นเดียวกัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ศิลปะแบบนครวัด กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย